สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็ตื่นมาแล้วก็บ่มีเวียกแล้วก็อยู่ในบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าออกไปข้างนอกก็ย้านติดโรคไปใกล้คนใกล้หยังก็บ่ได้เขาก็บ่มาใกล้เราเดะพี่น้องเราก็บ่กล้าไปใกล้เขา มันบ่แม่นว่าสิยายติ๋วคิดว่ามันบ่แม่นว่าสิติดไวไวดอกพี่น้อง แต่ว่าความย้านของคนเขาก็ย้านเราเราก็ย้านเขาพี่น้อง ตอนนี้ยายติ๋วหั้งได้ยินเขาอั่นประกาศข่าวแหมพี่น้องว่าอั่นแต่ว่าบ่ได้อยู่เขตยายติ๋วดอกอยู่บาอยู่บายัน ตอนนี้เขาให้เขาเปลี่ยนหน้ากากแบบนี้เด้พี่น้องเขาเปลี่ยนหน้ากากกันผ้าอนามัยเขาบ่ให้ใส่เพราะว่าเขาว่าโตนี้น่ะมันป้องกันอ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 ันโรคเจ้าของซื่อๆหน้ากากผ้าเขาก็บ่ให้ใส่แล้วพี่น้องมันเป็นหายแท้เขาว่าอันเขาสิเริ่มแต่วันที่สิบแปดมกรานี่ล่ะพี่น้องเขาให้ใส่หน้ากากแบบนี้พี่น้อง F F อัน P สองพะนะพี่น้องนี่เขาสิให้ใส่แบบนี้มันค่อยกันได้แต่ว่าเขตยายติ๋วน่ะเขตนีเดอร์ซักเซนเขายังใส่อันนี้อยู่พี่น้องหน้ากากอนามัยอยู่มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเขาว่ามันติดโรคหลายเขาก็ให้ใส่แบบที่มันกันได้พะนะพี่น้องยายติ๋วก็ว่าโอ้มันก็คือสิมาเป็นคักเป็นแหน่แท้มาคิดคักๆเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นทั่วโลกสู้ๆเด้อคนไทยสู้ๆยายติ๋วก็อยากให้สู้ๆพู้นล่ะยายติ๋วก็สู้คือกันอันแฟนเลาว่าจั่งซี้ล่ะโอ๊ยเจ้าอย่าบ้าหลายว่าซั้นเดะเพิ่นว่าเนาะเอ้าเขาว่ามาข้อยก็เว้านำเพิ่นนั่นล่ะเนาะซั้นดอกอันยายติ๋วสิใส่หน้ากากแบบใหม่เพิ่นเลยว่าเขตเราเขาก็บ่ทันได้ใส่บ่ใส่จั่งใดบริษัทข้อยเขาก็ให้มาแล้วอืมอันไปซื้อของเขาก็ให้ใส่ไปขึ้นรถบัสรถเมล์เขาก็ให้ใส่เดะพี่น้องอยู่ในสวนสาธารณะจั่งซี้เขาก็ให้ใส่หน้ากากบัดนี้เป็นจั่งเป็นนี่บ่ต้องใส่หัวมันล่ะค่ะมันหายใจบ่อิ่มอยู่มันอยู่บ้านนี่บ่ต้องออกไปไสพี่น้องผู้ลางคนก็ว่าบ่ย้านบ่ย้านผัดมันเป็นมาแล้วมันสิยากพี่น้องแต่ว่ายายติ๋วคิดว่าการล้างมือนี่เป็นการดีที่สุดกับเราบ่ไปใกล้เขาคันเขาไอเขาจามเราก็บ่อยากไปใกล้เขาแม่นบ่ล่ะพี่น้องบ่ว่าแต่เขาบ่ว่าแต่เราโอ๊ยสู้ๆเด้อพี่น้องผู้ใดก็เดะย้านอยู่เดะบางครั้งบางครั้งยายติ๋วก็มาคิดยายติ๋วก็ย้านพี่น้องยายติ๋วย้านบ่ได้กลับบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่มฉีดยากันแหน่แล้วพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิมาฮอดอั่นราษฎรยามใดดอกคันว่ายามาฮอดยายติ๋วสิไปฉีดก่อนหมู่พู้นล่ะแฟนแฟนเลาว่าข้อยบ่ไปฉีดดอกบ่ไปฉีดก็เรื่องของเจ้าข้อยสิไปฉีดซั้นดอกอย่าว่าว่าสู้สู้เด้อพี่น้องเอ้ยสู้กับโรคโควิดเดี๋ยวมันก็เซา มันบ่อยู่โดนดอก อันโดนบ่โดนก็จะว่าเราสิตายก่อนมันรึมันสิตายก่อนเราเท่านั้นล่ะพี่น้อง อดเอา บ่ต้องย้านมัน คันว่าบ่ย้านก็ก็เห็นเขาออกข่าวจั่งซี้เราก็ย้าน แต่ว่าเราสิไปเบิ่งแต่ข่าวหลายเราก็แฮ่งย้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า อั่นยายติ๋วมักอยู่มักนายกบ้านบ้านยายติ๋วนี่ล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดดี เขาเจ้าป้องกันเห็นบ่พี่น้อง ร้านค้าน่ะร้านขายเสื้อผ้าร้านขายอิหยังก็ปิดหมดร้านนวดร้านอาหารอิหยังเขาก็ ถึงเขาร้านขายอาหารเขาบ่ปิดเขาก็ให้ไปสั่งซื้อเอาไปกินบ้าน ยายติ๋วว่าอั่น อั่น รัฐบาลเขาเฮ็ดดีอยู่เขาเอาสุขภาพไว้ก่อนแหมยายติ๋วนั่งเบิ่งดอก ว่าเอ้อเขาจะเอาสุขภาพไว้ก่อนเศรษฐกิจเอามาทีหลัง ยายติ๋วก็มาอยู่บ้านเพิ่นก็ยี่สิบปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเหตุการณ์ ย้านก็ บ่แม่นแต่เจ้าของอยู่พี่น้องตายก็ตายนำกันหมดล่ะ มามามาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดงวดหน้านี่ มันสิเซาบ่ประมาณกลางปีนี่พี่น้องบ่แม่นว่าสิโรคใหม่มาเรื่อยเรื่อยเดะพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าก็ไปฉีดยา อั่นคันอั่น ทางใดได้ฉีดก่อนโอ้ยคือสิดียายติ๋วก็อยากฉีดอยู่พี่น้อง แล้วแต่สิตายสิยังดอกคันได้ฉีดแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอายายติ๋ว ให้กำลังใจทุกทุกคน คนไทยบ่ว่าอยู่ประเทศใดบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่าแต่คนไทยพี่น้องทั่วโลก ยายติ๋วให้กำลังใจ ทั่วโลกเลยพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไสเพราะว่ามันเกิดทั่วโลก ยายติ๋วก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้เลามานั่งจ่มนั่งเว้าเล่นซื่อๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ